กับคุณยูริ ตายแล้วสวยสง่ามาเชียว ทีนี้เนี่ยพอเป็น คนจีนแล้วเรายังไงล่ะ สวัสดีค่ะ你好อ่ะ中国人中国人是吗
是的，是的。
เราจะมีคุณล่ามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณล่ามชื่ออะไรคะ
ชื่อหลันค่ะ
คุณหลานมายืนข้างพี่นะลูก พี่ต้องการความช่วยเหลือจากหนูนะคะ
什么什么？
เอาแรกอีกคนหนึ่งนะคะ คุณน้องอะไรคะ
ชิฟฟ่อนค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเหมือนประมาณว่าประกบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะทีละคนเลยค่ะ
好，老师有请自己介绍自己一下。
啊，好的，我今天 cos 的角色是 Zen Zero 的怡璇。
Hello, I'm Yuri。大家好，我是来自中国的百合欧皇子。今天我出的角色是《原神》里面的奈福尔。
นี่คือ เอลลี่
ค่ะ คุณเอลี่ค่ะ วันนี้ขอเป็นอีเฉียนจากเซนเลโซเซโรค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนชื่อยูริค่ะ มาจากประเทศจีน วันนี้คอสตัวละครเนเฟอร์จาก Genshin Impact ค่ะ
ขอเสียงแฟนๆเอลลี่กับยูริอยู่ไหนมีไหมคะ เป็นแฟนทุกคน ชอบทุกคนพูดจริงก็ได้ด้วย อันตรายมากนะผู้ชายคนนี้ <laughs> อ่ะคำถามแรกเลยนะคะก่อนที่จะเปิดคำถามไปกับแฟนๆที่ถามกันนะคะรู้สึกอย่างไรที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงาน AniEx ประเทศไทยในครั้งนี้คะ
请问老师是来泰国当 AniEx 的嘉宾感觉怎么样？
啊，觉得场地就是动线很畅通，然后活动感觉很热闹，很开心。
รู้สึกว่าพื้นที่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ผู้คน
พื้นที่ใหญ่
จัดงานผู้คนแบบคึกคักมาก
อ๋อคึกคักโอเคค่ะ ยูริล่ะจ๊ะ
最近真的，刚来泰国的时候，觉得这里的气温真的好适宜，真的很适合 cosplay，并且来到泰国之后，看到大家这么热情，感到非常的开心。
ก็มาที่ประเทศไทยก็รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ รู้สึกแบบว่าทุกคน คนเยอะมากเลยดูอบอุ่นมาก
โอเคค่ะ มีอาหารไทยที่ชอบ หรืออยากลองชิมไหม
有喜欢的泰国菜吗？
就这两天都有吃，就只吃两样东西，一个是 Pad Thai，然后一个是 Mango Rice，对，就非常喜欢这两个。
อ่า พี่ฟังออกผัดไทยกับข้าวเหนียวมะม่วงถูกไหม
ค่ะมีผัดไทยกับ ใช่ค่ะ
ได้ลองกินแล้วสองอย่างเลยไหม
你已经吃过两种吗？
就吃这两个，对对。
已经吃过了ได้กินแล้วค่ะ
ลองกินอย่างอื่นดูบ้างหรือยัง
其他呢尝过了吗？
啊，就是这一次活动想要问问大家有推荐什么？对。
อยากให้ทุกคนแบบว่าแนะนำนิดนึงค่ะว่ามีอะไร
มีอาหารไทยแนะนำไหมคะ มีไหมคะอยากให้ลองชิมอะไรมีไหมคะ ไทกัวช้า เหอมั้ย
ชาไทยค่ะ
เหอ
啊，
เริ่มมั้ย
还没，还没。
还没有 ยังไม่ได้ชิมชาตรามือ
OK。
เขาภาษาจีนเขาว่าไงชาตรามือ มีชื่อแบรนด์นะ
手表
哦，
手表泰国
哎，活动结束会喝。嗯。
เคยเห็น เคยกินแล้วไหม
ยังค่ะ
เอายังไม่เคยนะคะต้องลองนะ ยูริละจ้าชอบกินอะไรหรืออยากลองอะไรไหมเอ่ย
我最喜欢泰国菜是打抛饭，而且一定要是牛肉的，并且我也很喜欢喝泰奶。
อาหารไทยที่ชอบก็คือกะเพราเนื้อค่ะข้าวกะเพราเนื้อ
กะเพรา โอ้กะเพราเนื้อกินตลอดเลยไหม
几乎是。
ประมาณนั้นค่ะ
มีกินอย่างอื่นมีลองอย่างอื่นไหมนอกจากกะเพรา
冬阴功汤我也很喜欢。
ต้มยำกุ้งก็ชอบค่ะ
ชอบกินเมนูดังเมนูเด็ดในบ้านเราอย่างเงี้ยเนาะคำถามต่อไปนะคะมีสถานที่ในเมืองไทยที่ไหนอยากไปไหม
就是有泰国吗？有喜欢想去的地方吗？
啊，哎，好像有一个新的市集，类似夜市的，想去看看。对。
ได้ค่ะมีเหมือนได้ข่าวว่ามีตลาดกลางคืนที่ใหม่ใช่ไหม
ที่ใหม่คือที่ไหน
อยาก
<laughs> อยู่แถวไหนถามเขาหน่อยสิเขารู้ไหม
是在曼谷吗？
ใช่มันหัวใช่ไหม มันอยู่ตรงไหนล่ะพระรามเก้าหรือเปล่า จอร์จแฟร์ใช่ไหม
对，哎，好像是在那。
ใช่ไหมชื่อจอร์จแฟร์ป่ะอยากลองไปเดิน น่าชอบกินนะคะแล้วยูรินะคะอยากไปเดินที่ไหนคะ
听闻泰国有狮子咖啡厅，很想去摸一摸小狮子。
เคยได้ยินว่ามีคาเฟ่หนึ่งที่ประเทศไทยดังมากก็เลยอยากไปลองค่ะ
ลักษณะเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงคาเฟ่นั้น จะได้พาไปถูกอะไรอย่างนี้นะ
介绍。
还没有去过。 <laughs>
ยังไม่เคยไปเลยแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบมันเป็นแบบไหนแต่เคยได้ยินคนพูดกันมาประมาณ
ว่าคาเฟ่นี้ดัง
ใช่
เลยอยากจะลองไป
ใช่
เคยเห็นรูปไหมอ่ะเคยเห็นรูปปะ เป็นยังไงนะ
啊，有看过照片，就是看到网上大家推荐。
อ๋อเคยเห็นรูปค่ะเพราะว่าแบบในอินเทอร์เน็ตแบบแนะนำกันเยอะมากเลยใช่แต่ว่ายังไม่เคยไปลองด้วยตัวเอง
อ่า อ๋อแต่อาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าในนั้นมีอะไร
ใช่ประมาณ
อ่ะวันนี้มางานในครั้งนี้คาดหวังอะไรจากการพบปะแฟนๆในครั้งนี้คะ
今天来跟粉丝见面呢，会期待什么吗？跟粉丝有希望会来很多的
แฟนๆเดี๋ยวเตรียมนะแฟนๆเดี๋ยวเตรียมมีคำถามจะถามสองสาวนี้ไหมนะเดี๋ยวจะให้ยกมือนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามยกมือได้เลยนะ
哦，就是这次来，希望可以就是跟大家，因为一年才来一次泰国而已，希望可以多跟大家聊聊天。然后大家如果有喜欢什么样的食物，或是推荐泰国的什么东西，也可以跟我说，很期待。
ก็ เป็น เขาประมาณว่า1 ปีถึงจะได้มาเที่ยวค่ะก็คืออยาก
อ๋อ
แบบว่าอยากถามแฟนๆว่าถ้าเกิดมีที่ไหนหรือว่ามีอาหารอะไรที่อยากแนะนำอะไรเงี้ยก็แนะนำได้
อ๋อเขาบอกว่าเขามาปีละครั้ง ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนอยากจะแนะนำหรือจะมีอาหารอะไรอยากจะแนะนำแนะนำเขาได้เลยนะคะทางไหนแนะนำทางไหนดี แนะนำทางไหนดีอ่ะถ้าเกิดอยากจะแนะนำนี่ทำยังไงอ่ะทาง message หรอทางไหนดี
就是可以在哪里？
啊，就等一下我们有 meeting，就是有 check 的那个，可以来 meeting room 现场跟我说，或者是可以 Instagram message 给我跟我说。
ก็เดี๋ยวจะมี meeting room นะคะก็คือถ้าเกิดใครที่ชื่อเชกิก็เข้าไปแนะนำได้หรือว่าจะทักเขาไปทาง Instagram ก็ได้ค่ะ
มีคนซื้อเซกิได้ยังคะ โอ้นี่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 ในชูมือให้ดูหน่อยเร็ว อันนี้คือคนที่ชื่อเซกินะคะก็ยังไงก็แนะนำเขาได้เนาะ <laughs> มีทุกอย่างจริงๆคนนี้ก็แนะนำได้นะคะตอนที่แบบว่าเข้าไปเจอเขาในห้องนะคะ โอเคค่ะยูรินะคะ
我真的觉得我自己很幸运，很幸运可以在泰国也遇到这么多喜欢我、支持我的伙伴们。我觉得我们相遇就是一种幸运，就是一种缘分。很高兴在这里大家见到你，也希望你有什么有想对我说的话，可以在 meeting room 里面跟我说，并且有什么想要跟我说的话，也可以在 Facebook 上跟我说。
ค่ะก็รู้สึกว่าการมาประเทศไทยคือเหมือนแบบเป็นพรหมลิขิตมากเพราะว่าได้มาเจอกับแฟนคลับใช่ไหมแล้วก็ หวังว่า จะ ทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรที่อยากบอกเขาอยากคุยกับเขาสามารถไปเจอกันได้ที่ห้อง meeting room นะคะ หรือไม่ก็ทักไปทาง Facebook ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเอาสองคำถามจากด้านล่างจ้ะ ยกมือเลยจ้า ใครมีคำถามยกมือเลยนะคะ สองคำถามจากด้านล่างนะคะเอานับถอยหลัง 5 4มีไหมยกมือโอเคนี่สุดหล่อตรงนี้สตาฟวิ่งไมค์ไปค่ะเชิญค่ะมาค่ะ
อยากถามตัวละครที่ชอบที่สุดครับแบบชอบคอสก็ได้ครับ อ่า
ชอบตัวละครที่ชอบที่สุดและชอบเพราะอะไร ใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
啊，会喜欢最喜欢的角色的话，就是一般喜欢的话会一直换，就是如果有新的作品看一看，然后角色的个性就喜欢的就会喜欢上，对，所以还蛮常变动，基本上有 cosplay 的都是喜欢的角色。
ก็มีหลาย character มากเลยค่ะ ถ้าเกิดมี character ใหม่ที่ถูกใจแล้วก็นิสัยรู้สึกว่านิสัยตรงกันเข้ากันอะไรเงี้ย ก็จะเปลี่ยนความชอบไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือเป็นคอสเพลเยอร์เดิมทีคือก็ชอบทุกตัวละครอยู่แล้ว
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าตรงกับเรา
ใช่
ก็เลยไม่ได้มีตัวไหนเจาะจงอย่างนี้เนาะ
ใช่ คือชอบทุกตัวเลย
อยู่นี่นะคะ
可能最看重的一个角色的话是剧情，像最近很喜欢《星穹铁道》里的西莲的剧情。
อ๋อต้องมีรูปโชว์ไหมหรือยังไงคะ
ตัวละครที่รู้สึกชอบคอสที่สุดในช่วงนี้ก็คือจะเป็นตัวละครของเกมฮังไกค่ะ
อ๋อโอเคเรา confirm ชื่อเนาะว่าออกเสียงว่ายังไงถูกไหมอ๋อโอเคได้ค่ะอันในช่วงนี้เวลาเราหมดแล้วต้องขออนุญาตนะคะปิดเวทีแค่ช่วงนี้ก่อนขอเสียงปรบมือดังให้กับเอลลี่และก็ยูริค่ะ ไอเช่ซีนี่มา ทุกท่านค่ะในช่วงนี้นะคะ iPhone ดับแล้วทำไงดีตอนนี้นะคะกิจกรรม AniEx Rally